คุณก็รู้นี่ ว่าคุณเป็นใคร แล้วผมเป็นใคร คุณไม่ควรจะมายุ่งกับคนอย่างผม อันที่จริงอ่ะ คุณไม่ควรจะมายืนอยู่ที่นี่เลยด้วยซ้ำ
นุชเดี๋ยว นี่นุชเป็นอะไรอ่ะ ทำไมต้องทำท่าทางแบบนี้ด้วย
คุณพาได้ของที่คุณพาต้องการแล้ว ผมขอตัวนะครับ
นุช นุช นุชเป็นอะไรอ่ะ ทำไมต้องทำท่าทางเย็นชาใส่พาด้วย เราเป็นเพื่อนกันนะ
ผมไม่ใช่เพื่อนคุณ คุณก็รู้นี่ ว่าคุณเป็นใคร แล้วผมเป็นใคร คุณไม่ควรจะมายุ่งกับคนอย่างผม อันที่จริงอ่ะ คุณไม่ควรจะมายืนอยู่ที่นี่เลยด้วยซ้ำ ไม่
นุช นุชปล่อยนะนุช ปล่อยนุชนุชจะพาพาไปไหนปล่อยนะ นุช ทำไมนุชต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
ดอกฟ้าอย่างคุณน่ะ ไม่ควรจะมาราดดินแถวนี้ นู่น กลับคฤหาสน์ของคุณไปซะ แล้วก็กรุณาอย่าลดตัวลงมายุ่งกับคนอย่างผมอีก ผมไม่ต้องการ
ถ้านายคิดแบบเนี้ย ฉันก็ขอโทษ ขอโทษจริงๆที่มาวุ่นวาย
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร
คุณพา
ก็แค่เงาอันเลือนลางได้แสงสว่างจากเเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ
ผมขอโทษ
นุช
เกินพอ
นุชทำถูกแล้วล่ะลูก เราต้องรู้จักเจียมตัวเจียมใจ
แค่รักเธอยังไม่กล้า
แม่น่ะ ไม่อยากให้นุชต้องเดือดร้อนเหมือนอย่างแม่ลัคนา
แอบรักเธอยังต้องกลัวฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนลางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รักแค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัวฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ